วงการฟุตบอลเจอกับข่าวเศร้าอีกครั้ง เมื่อไกเซอร์ฟราน ฟรานซ์ เบ็คเคนบาวเออร์ ได้จากโลกใบนี้ไปแบบไม่มีวันกลับในวัย เจ็ดสิบแปด ปี โดยเขาได้ฝากความยิ่งใหญ่ไว้เป็นจำนวนมาก ทั้งในฐานะผู้เล่นและกุนซือของทีม การจากไปของตำนานรายนี้ได้รับการยืนยันจากครอบครัวของเขาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งสุขภาพของเบ็คเคนบาวเออร์ก็แย่ลงเรื่อยๆ ก็ต้องต่อสู้กับโรคพาร์กินสัน สมองเสื่อม รวมไปถึงการเข้ารับการผ่าตัดที่หัวใจและดวงตาอีกด้วย โดยแถลงการณ์จากครอบครัวของเขาระบุว่า เราเสียใจอย่างยิ่งที่ต้องประกาศว่า สามีและพ่อฟรานซ์ เบ็คเคนบาวเออร์ เสียชีวิตอย่างสงบขณะนอนหลับ โดยมีครอบครัวของเขาอยู่รายล้อม เราขอให้มีการไว้อาลัยอย่างเงียบๆ และงดเว้นจากการถามคำถามใดๆก็ตาม สำหรับฟรานซ์ เบ็คเคนบาวเออร์ เป็นหนึ่งในสามคนร่วมกับ มาริโอ ซากาโล ตำนานทีมชาติบราซิลผู้ล่วงลับ และดิดิเย่ เดชอง ตำนานทีมชาติฝรั่งเศส ที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ทั้งในฐานะผู้เล่นและผู้จัดการทีม โดยในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เบ็คเคนบาวเออร์ คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในตำแหน่งกัปตันทีมชาติเยอรมันตะวันตก ก่อนที่ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เขาจะคว้าแชมป์โลกด้วยการคุมทีมชาติเยอรมันตะวันตก นอกจากนี้ในสมัยเป็นนักเตะ เขายังคว้าแชมป์ยูโรกับทัพอินทรีเหล็กได้เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง อีกด้วย ส่วนในด้านเกียรติยศระดับสโมสร เบ็คเคนบาวเออร์ เล่นในตำแหน่งลิเบโร และเป็นตำนานของทัพเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกด้วยการลงสนามไป ห้าร้อยแปดสิบสี่ นัดรวมทุกรายการ พาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกา สี่ สมัย เดเอฟเบโพคาล สี่ สมัย ยูโรเปียนคัพ สาม สมัย และคัพวินเนอร์คัพอีกหนึ่งสมัย นั่นทำให้หลังจากนั้น แฟนบอลบาเยิร์นมิวนิกกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คน ได้ร่วมไว้อาลัยให้กับไกเซอร์ฟราน ตำนานของสโมสรและทีมชาติเยอรมัน ในเกมกับออฟเฟนไฮม์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยในเกมดังกล่าวได้จัดให้มีการยืนสงบนิ่ง พร้อมกับแบนเนอร์ข้อความที่ระบุว่า แสงได้ส่องประกายไปยังการเดินทางครั้งสุดท้ายของเขา สู่สุคตินะ ไกเซอร์ นอกจากนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกก็ลงสนามด้วยชุดแข่งพิเศษที่ระลึกถึงตำนานของพวกเขา โดยหลังจบเกมชุดแข่งดังกล่าวจะมีการนำไปประมูลเพื่อมอบรายได้ให้กับมูลนิธิฟรานซ์ เบ็คเคนบาวเออร์ และหลังจากนี้ทางเสือใต้จะเปิดสนามของพวกเขาเพื่อจัดพิธีไว้อาลัยให้กับฟรานซ์ เบ็คเคนบาวเออร์ อย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า มกราคม และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ